ถ้าจะสังเกต อาการเริ่มแรกอ่ะคือถ้าคุณไอแล้วมีการปวดร้าวลงขาส่วนมากจะนึกถึงหมอนรองกระดูกปลิ้น
อื
เนาะ
ม
สองคือการเบ่งการขับถ่ายถ้าตอนเข้าห้องน้ำตอนเช้าแล้วเบ่ง ถ่าย ต่างๆเนาะแล้วมีการปวดอันเนี้ยสงสัยแล้วว่าอาจจะมีภาวะหมอนรองกระดูกซึ่งตัวของอาการเองก็จะมีอาการปวดร้าวลงขา ซึ่งมันก็ไปตาม dermatome ที่พูดกันตอนต้นไอ้ตรงตัวของ dermatome มันก็มีทั้ง ทุกส่วน
ถูก
ของร่างกายซึ่งถ้าตรงตัวส่วนของหลัง มันจะไปเลี้ยงขา
อื จะรู้สึกวิ่งลงขา
ใช่ปวดร้าวลงขาแป๊บลงขาชาร้าวลงขาต่างๆ
ปุ๊บ อืม
หรือว่าเรา ไปทำกิจกรรมอะไรบางอย่างเนาะแล้วมันปวดหลังปวดมันปวดหน่วงๆที่หลังแปลกๆเนาะหรือว่าสะโพกแปลกๆแล้วพอเราแตะพื้นที่บางพื้นที่บนขาหรือหลังขาเนี่ยเฮ้ยทำไมมันรู้สึกมันหนาๆผิดปกติมันชาๆผิดปกติ
เออ
อันเนี้ยเป็นอาการหนึ่งที่ บ่งชี้ได้ว่าอาจจะเป็นหมอนรองกระดูกปลิ้นมาทับเส้นประสาท
อืม